อีกรุ่น เม็ดแตงเลื่อนยศหลวงพ่อพัดนี่เห็นไหมที่เขาต้องแบบซีลเดิมๆมันต้องห่อเต็มๆแบบนี้นี่ นี่มันต้องเป็นแบบนี้เนี่ยซีลเดิมๆไออันเมื่อกี้มันเปิดมันมาแบบโดนตรงนี้หายไปเนี่ย คือมันไม่ใช่ไง มันไม่ใช่ไงผิดวิสัยนะ ไปจ้ะลุ้นจ้ะเนื้ออะไรจ้ะ แกะตรงไหนวะ เอ้ย ปึ๊บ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 อุ้ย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  ปัง ทองทิพย์อีกแล้วครับ ลงยาไหมลงยาไหม โอ้โหลงยาจีวรนะครับผม ทองทิพย์ลงยาจีวร ก็โอเค